โอ้ยเฮ้ย คือขี้เมฆลายแท้ สบายดีเด้อพี่น้องตกใจเด้เมฆลายฮะ
อิ่มเลยไร
ห่วย
อิ่มไหน
สวัสดี FC ทุกท่านประกอบส่องพ่อน้องมินี่
พอจะมันรอบ่
พ่อมินี่เสิร์ฟน้ำ
สบายดีพี่น้อง เสิร์ฟน้ำทีมงานเกี่ยวเขาก่อนพี่น้องไหม
ส่องไอลา
ทีมงานเกี่ยวเขาเมื่อยๆมาเสิร์ฟน้ำเย็นให้เพื่อนกินก่อน
ไม่คำ
กินเบียร์เย็นๆเลย
ฮะ
ไอ้ท่าจะกินเบียร์เย็นๆไหนวะ
อยากเบียร์
ไว้ไปถามไอเสือดำก่อนเด้อสะ
มีแห้งเกี่ยวเข่าบ่ ถามไอ้เสือดำก่อนไอ้เสือดำที่จวดให้บ่เนี่ย
มื้ออื่นมาเมาเด้อกับไอเสือดำ
เมาหมัด
ไม่
โอ้ เดี๋ยว เอาไหมลูกอยากได้น้ำตัวไหน
บ่ได้ต้องเอาอะไร
สีดำหรือสีเหลือง
สีดำ
สีดำเย็นหายสักคำไปบอกลูกจะอยากได้สีดำ เย็นเอาเด้อใครอยากได้สีหยังบริการแต่น้ำแข็งได้บ่จักใจเด้อ
แรงก็เบียร์มาให้เลยเย็นๆเบียร์ลาวอะไรบอกกินอีกเบียร์เบียร์
เบียร์บ่ยอมเอาอีกไอ้ท้องเอาน้ำสีหยังเลย
ที่ทางอะไร
เราบ่ได้เลือกเด้อตัวโน้เจ้าสีนั่นสีนี้ โอ้ยน้อยๆนี่ก็ได้
ถามตัวโน่เอาบ่พอปานฟังเอาว่ะซะ
ลูก
เออ
เมียผม
<laughs> เนาะเนาะ เนาะพังป้าสิถามนี่เอาบ่พอปานหอยปัง
บ่ได้
อ้าว
โอ้ยใครหน้าใครปืนกูเลยเนาะเอ้ย
ทำเสียว
ถามอยู่หลังกล้องเพราะว่าเอาว่าซั่น ถือดีๆ
ของก็ชื่ออะไร
เขาบอกว่าไล่มันจะหล่อ
โอ้ย เรือใจเลยเนาะ
เอาเบล
จะแม่นมันลัน เข้าข้างแม่มันคัก
เอาจักใจแม่
นัดกันไว้
เนาะเอ้ย
ต้องไม่รู้ มายินเอาได้ไรได้น้ำยังนี่
เออมารถนี่
น้ำยัง
เอาเลย
ยังอยู่
ผักเที่ยงพี่น้องเนาะ อบไก่ต้มไก่พี่น้องเอ้ยต้มไก่ผู้ใหญ่ ตัวหนึ่ง กะลาบปลาสู่เพิ่นกินพี่น้องเนาะมื้อนี้ อาหารเที่ยงเฮา แม่ไม่ไปช่องมึงด้วยนั่นนะเนี่ยกินเขาเจ้าพ่อกันเยอะ พูด เอาแล้ว ตัวใดบกก็เสิร์ฟแล้วเนาะ
ดอก
ทีนี้ตักไปในลาบป่านะ
ยัง
ลาบเหนียวนะ เออ จักเป็นอะไรได้ผู้ลาบนบ่ได้ชิม
มันคือบ่ชิม
บ่ชิม <laughs> มีแต่ให้ร้านชิม ร้านว่าโอเคแล้วก็โอเครส แต่ตำหุ่งแซ่บอยู่ว่าตำหุ่ง
เจ้าได้ใส่ไปพัวแหละนาง
คันแซ่บเลยชี้มือป้าได้ คันบ่แซ่บเลยชี้มือเอา <laughs> ป้าบอก <laughs> คันมันบ่แซ่บเลยชี้มือพ่อมินนี่ว่าซั่น คันมันแซ่บเลยแม่นชี้มือเพิ่น พี่น้องเอ้ย ผมมึงดูผม
มันมีเละ
หมูกินต้มไก่เพิ่นบ่กินพี่น้องเอ้ยผมไปตำยังมากินอุลูคุกขั่วแล้วผู้เดียวเพิ่นน่ะ
เมื่อวานนี้ยังบ่จุ๊บ
สิฮ้อมาสู่เขาผิดแล้วเนี่ย
บ่มีไผเอา
ถือไม่อิ่ม ถือเมื่อน่ะได้แต่320,000
เอ้าคือได้น้อยแท้
ถือ 4,000 กีบ
กินนึกว่าตอนมันน่ะมีแต่ตอน
ลบ 50,000
พากันกินพากันสดแต่น้ำทางในแห้งกับน้ำเบิดพี่น้องเอ้ยผม
แล้วเมื่อนั้นลูกมาบอกแม่แม่เป็นหนีเท่าเดียวนี่
ขาน้ำบ่ <laughs> มันฮ้อนเนาะเหงื่อออกหลาย สดแต่น้ำพี่น้องเอ้ยน้ำอันนี้ก็เบิด เฮาลงติ๊กหนึ่ง20 ลิตรนะ เทสองเทื่อบ่ได้ยัง
มันห่อนพี่น้องกินไม่ได้กินน้ำ
บางเทื่อนะเฮาบ่อยากแล้วให้ไปแล้วเนาะ มันหิวน้ำ เด้งน้ำพี่น้องเอ้ยมันแดดแห้ง
เพิ่นว่าคืออยู่นี่เนาะดะ
เออยุ้ยตัวนี้นะตัวเถิกนะฮะ
ใช้ตัวหนึ่งเลย
อยู่ใช่ไร
มาแล้วคือว่าสี่สาม
สามเอามือให้ไปแทก
เออ
เอามือก่อนนะ
เออ
ซิกแม่สาวคำบอกเนี่ยเราเอายังมาสู้กินนี่เลยนะ ซิกมาสิซิกมาข้างพี่ ซิกไปปะทิมเอาสาวคำยังมาพี่
มาว่ามา
ตำสั่วตำมั่วโอ้โห
โน่มันคืออยู่กลางเถอะโน่ เอ้าอย่านะนะ
ซิกมาข้างพี่ที่ตัวนู้น เอาจะนี่ยาเลย
ว่าม
ว่ามันก็ได้มาแต่คาสโน ประแทกห้อง บ่าวไทยบ้านพ่อผู้สาวหรือว่าเนี่ย
อย่าเอามาปิดเงิน
ฮะ
ใช่
พอแล้ว
ใช่
ได้ใช่นะ ฮะกูได้ถึกตานะ ไม่ได้ผู้สาวได้แถวนี้นะ สี่ห้าคนแม่นบัด
พุ่นไหนผู้ชายอยู่ทางพุ่นเจ้าอย่าสี่โมง
และสี่ทั้งพี่นะ
<laughs>
ไปสี่ทั้งพี่นะ
นี่ผู้สาวน้อย
อ่า
นี่ผู้สาวรุ่นสอง
อ่า
นี่ผู้สาวรุ่นสาม
อ่า <laughs> มีแต่ผู้สาวเบิดเลยนี่นะ
สาวก็สี่แล้วหั่นน่ะเด้อเอาเด้อ
อ่ะ ผู้สาวน้อยผู้สาวกลางผู้สาวใหญ่ มีหลายรุ่น
รุ่นน้อยเจ้าอย่าเอาได้เขาสิเอิ้นเจ้าพ่อ
ลุงอะติ <laughs> พี่น้องเอ้ย
พอได้หัว
ว่าพอได้หัวแล้วพี่น้องเอ้ย
มีถูกรุ่นรุ่นใหญ่
เขารุ่นเขาได้สามเนาะ
แม่นละ12 13 14
เขาเอารุ่นเขาได้
แม่นแล้ว ฮะ ขัวไก่นะติดเหลืองโอ้โห ลูกชายมันเห็นเลือด โอ้ยพี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปก็ได้ ยากขนาดชั่วโมงนี้ ติดเหลืองติดแดงไปเบิด
เจียวานเว้ย ต้นไหนน่ะ
ต้น นาเหือเขาเด้
นะเฮือ
แว่งมาแล้วมันเอาลูก
แม่งว่าอะไรบ่ได้อึดบักขามบาดนี่มีแม่เฒ่าเจ้าเอามาทงไงกูนี่
ไปให้เขาไม่เขา
เออ พอเฒ่าซีก็เอามาอีกคำบ่ร้ายไปได้เช้าเนี่ยเพิ่นกำลังไปขึ้นบักขามได้เขาไปนำ
มันใหญ่นะ
มานะแม่ว่ะ ไปขึ้นบักขามเฉยอยู่ เจ้าผู้เผาหรือเผา
เบิ่งไปก่อนเจียวานมาก่อน
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย กินมันอิ่มกินมันอิ่ม จะพักผ่อนแล้วก็ตอนบ่ายจังลงอีกพอได้ มีเหงื่อมีแห้งยาว ลิ้นเอาเด้อน้ำอารมณ์ก็ได้ บ่หลายไปได้ช่วงนี้ งบบ่หลายบ่ได้ขายหมู
กินมันก็บ่เบิด
บ่คือแต่กี้ <laughs> แต่กี้มากะกระเป๋าหนาเนี่ยก็เลย <laughs> ก็ได้กินหลายขวด <laughs> เป็นแพ็คพู้นแหล้วแต่เก่า อันนี้มีแค่สี่ขวดพี่น้องเอ้ย ในการแล้วเนาะ อ่ะเอามันอิ่มลูกเพ่ เจ้ายังอีกหลายมื้อเด้อเจ้าดอกเขาคอยบ่ได้ขึ้นเหล้าแล้วเจ้าบ่ได้เมื่อดอกเขาบ่ได้เมื่อส่งเจ้าแท้ๆ เอา เอ้ยนอนบ้านเลยแหล้ว กินอยู่นอนน้ำนี่แน่ๆ <laughs> มื้อแลงก็สิผู้แลงสิลงพาลงไปนอนอยู่คอกหมูผู้แลงมื้อแลงนี่ อยู่กระท่อมน้อยผู้แหล้ว
เราอยู่ไส
นาเพิ่นอยู่นาบ่อพุ่น
ใครต้องใจตักมาเด้อ
ในบ้านนี่บ่
เออนี่เงินเพิ่นนี่
แล้วอยู่กับไผ
กับเขาไอ้มอนนี่แหละอ้ายเพิ่นก็ได้ เขาเบาลี่นี่น้องเพิ่นน่ะเอ้ยอ้ายเพิ่นน่ะเขาเบาลี่นั่นอ้ายเพิ่นอันนี้น้องเขาเนี่ยแคมพูลา ผู้บ่าวโสด เอาเลย
มันก็คือว่ามันเปียกข้างในแต่มันเย็นนะ คันเหงื่อเขาออกข้างในน่ะมันเย็นมันก็อยู่ได้
ลาบป่าเบิดบ่จักทางนั้นนะ แซ่บอยู่ว่าลาบปูลาบปลา ตำมะฮุ่งได้แซ่บอยู่
กินหลายแนวเนาะ
เออแนวกินหลายแนวอยู่
หลายแนว
มีทั้งแบบสุกแบบดิบ แล้วก็ต้มไก่ตำมะฮุ่งพี่น้องเอ้ย
ตำหุ่งค่ะเขาอยากกินสมบัด
เออ แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปกินสมมะขามได้
เออ ก็สิเอาเต็มแม็กแล้วก็เย็นกินมะขามมาได้บ่ เอามายังอันนี้หึเอามายังอันนี้นะ ฮะ คือดื้อแท้อันนี้นะ ดูนี่พี่น้องเอ้ย
คนอยู่
หนูน้อยนะแพงแต่แท้ <laughs> ขนยุ้ยไห้ บักอิหยังลอยนะบักแลมโบ้บ่
แลมโบ้
แซ่บๆพี่น้องเนาะไว้สำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยพอหอมปากหอมคอ คนขึ้นแดดกระบดพี่น้องเอ้ย แดดกับเขาห่มคือกัน ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องบอกไปสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ ถ้ามักอย่าลืมกดไลค์ถึกใจอย่าลืมกดแชร์พี่น้องเอ้ย พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี ไปเอาไหมยาน้ำยา